มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับครม.เห็นชอบจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดส จัดซื้อโมเดอร์นาเป็นวัคซีนทางเลือก แล้วก็จัดซื้อซิโนแวคอีก 10.9 ล้านโดสนะครับครม.เห็นชอบให้กระทรวงสาธารณสุขจัดหาวัคซีนไฟเซอร์และมอบให้อธิบดีกรมควบคุมโรคลงนามในสัญญาเจรจากับผู้ผลิตอีกครั้งนะครับเบื้องต้นคาดว่าจะจัดซื้อจำนวน 20 ล้านโดสแต่ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดสัญญาได้และครม.ก็เห็นชอบข้อตกลงกับทางสหรัฐอเมริการับมอบความช่วยเหลือวัคซีนไฟเซอร์ซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งที่รัฐบาลดำเนินการเพิ่มเติมขณะที่วัคซีนโมเดอร์นาครับซึ่งถือเป็นวัคซีนทางเลือกที่ประชาชนจะต้องชำระเงินกับภาคเอกชนที่ประชุมครม.เห็นชอบให้องค์การเภสัชกรรมเป็นตัวกลางในการจัดหาวัคซีนและก็ผอ.องค์การเภสัชกรรมลงนามในสัญญาและไปเจรจากับผู้ผลิตนะครับ นอกจากนี้ที่ประชุมครม.ก็มีมติเห็นชอบจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่ม 10.9 ล้านโดสนะครับซึ่งเป็นการใช้เงินจากวงเงินกู้โดยให้กรมควบคุมโรคเป็นผู้ดำเนินการจัดหาวัคซีนโดยแบ่งเป็นในเดือนกรกฎาคม 3,894.8 ล้านบาทและก็เดือนสิงหาคม 2,169.96 ล้านบาทโดยมีค่าบริการจัดการวัคซีน 46.65 ล้านบาทครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ